ท่านผู้กำกับสภ.ห้วยผึ้งท่านหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอห้วยผึ้ง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไข่นุ่นท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิก สภา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อแม่พี่น้องชาวตำบล ไข่นุ่น อำเภอห้วยผึ้ง พ่อแม่พี่น้องบ้านเหล่าสีแก้ว ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้วคณะครูอาจารย์ นักเรียน ที่เคารพครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆของพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลไข่นุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านเหล่าสีแก้วหมู่ที่ห้า ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้นำโครงการถึงสองโครงการ มาให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไข่นุ่น ในโอกาสเดียวกัน โครงการแรก เป็นโครงการ หน่วยแพทย์อาสาพอสว ก็คือหน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า มา มีคณะแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชเจ้าหน้าที่มาให้บริการด้านการรักษาพยาบาลให้กับพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นพระบารมีของสมเด็จย่าโดยแท้ซึ่งเมื่อครั้ง ที่มี พระชนชีพอยู่เนี่ย ได้เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากความยากลำบากของพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้านห่างไกล ในการที่จะไป รับการรักษาพยาบาล อย่างโรงพยาบาลอำเภอก็ดีโรงพยาบาลจังหวัดก็ดี ก็ได้มีการตั้งมูลนิธิ รับสมัครคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทางด้าน สาธารณสุข เป็นหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ ออก ให้บริการกับพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้านห่างไกล แม้ว่าณวันนี้เนี่ยสมเด็จย่า สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยแต่คณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อาสา ก็ยังสนองพระปณิธานของพระองค์ท่านในการที่จะ ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้าน ห่างไกลจากสถานพยาบาล ก็ยังดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องเพื่อที่จะได้เล่าให้พวกเราได้ระลึกถึงพระกรุณาของพระองค์ท่านนะครับ อีกโครงการหนึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์ บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โครงการนี้ก็เป็นความห่วงใย ของรัฐบาล ภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ได้ให้นโยบายกับจังหวัดทุกจังหวัดในการเชิญชวน หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆออกมาพบปะเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนพร้อมกับ นำงานบริการในหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละส่วนราชการเนี่ยออกมาให้บริการพ่อแม่พี่น้อง ถึงตำบลถึงหมู่บ้านในคราวเดียวกันด้วย ซึ่ง ในหลายจังหวัดทั้งสองโครงการเนี่ยแยกกันทำทำกันคนละที่ทำกันคนละวัน แต่สำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์เรารวมสองโครงการเนี่ยออกมาให้บริการพ่อแม่พี่น้องณจุดเดียวซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ กับพ่อแม่พี่น้องทั้งในเรื่องของการมารับบริการจากส่วนราชการหน่วยงานต่างๆแล้วก็ได้ตรวจรักษาสุขภาพ พบแพทย์ในคราวเดียวกันด้วย ซึ่งในแต่ละจุด ซึ่งในใน ซึ่งใน ในแต่ละจุดเนี่ย ก็จะ มีพี่น้องประชาชนมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งในแต่ละจุดที่ออก หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยงานต่างๆรวมถึง มูลนิธิมูลอาสาสมัครต่างๆ เหล่ากาชาดจังหวัด ก็ จะได้ออกมาพบปะมาให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องโดยพร้อมเพรียงโดยพร้อมหน้ากันอันนี้ก็จะต่างจากหลายๆจังหวัด ซึ่ง จังหวัดเคลื่อนที่ในลักษณะนี้เนี่ยหัวหน้าส่วนราชการก็จะไปกันน้อยเพราะว่าพี่น้องประชาชนมากันไม่มากนะครับแต่สำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์เราเท่าที่ได้สังเกตในหลายเดือนที่ผ่านมา เวลามีการออกหน่วย แพทย์เคลื่อนที่พอสว ร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่ หัวหน้าส่วนราชการจะได้ให้เกียรติกับพี่น้องประชาชน ออกมาพบปะมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจพร้อมนำบริการเนี่ยมาให้กับพี่น้องประชาชนกันจำนวนมาก ขออนุญาตได้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลไคนุ่นชาวบ้านเหล่าสีแก้วได้ปรบมือขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการกันหน่อยดีไหมครับครับ ครับ วันนี้เนี่ย หัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งคณะ เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์มากันจำนวนมาก ผมคงไม่ สามารถที่จะแนะนำด้วยตัวเองได้ ผมจะขออนุญาตให้หัวหน้าส่วนและราชการแต่ละท่านนะครับ และก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยได้กรุณาแนะนำตัวเองกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไค้นุ่น แล้วถ้าเผื่อท่านจะแนะนำงานในหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยก็ก็เรียนเชิญนะครับ ขอขอบคุณครับ
ว่าเกี่ยวกับโครงการสระน้ำประจำหมู่บ้านเนี่ย นอกเขตชลประทานลำพะยังเนี่ยครับ
ครับถือว่า เป็น พระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมเกษตรกรชาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่ง เดิมทีเดียวเนี่ย มีมีปัญหาในเรื่องการทำการเกษตร ขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตรและเพียงน้ำเพื่อทำนา และเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ความทราบ ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทาน โครงการสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยัง ซึ่งสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ สี่พันหกร้อย ไร่ อย่างไรก็ตามเมื่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังแล้วเนี่ย น้ำก็ยังไม่เพียงพอ ต่อการทำการเกษตร ได้ทรงพระราชทานโครงการพระราชดำริเพิ่มโดยการสร้าง อุโมงค์ เจาะภูเขา อุโมงค์ผันน้ำเนี่ยจากอ่าง เก็บน้ำห้วยไผ่อำเภอดง ผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่อำเภอดง มุกดาหารข้ามภูเขาลอดภูเขา มายังมาเติม มาเติมน้ำให้กับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังที่อำเภอ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็จะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งหมื่น สองพันไร่เพราะฉะนั้นเนี่ยจากโครงการพระราชดำริของ เก้า โครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยังกับ อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ ปัจจุบันก็จะสามารถ เติมน้ำให้กับที่เกษตรของราษฎรเขาได้ หมื่น หกพันหกร้อยไร่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ราษฎรก็ยังขาดการสระน้ำประจำไร่นา เพื่อที่จะได้มีน้ำสำรองไว้กรณี ที่ไม่สามารถผันน้ำจากผันน้ำมาได้ ในและก็ที่สำคัญก็คือ ในช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วเนี่ย ไม่สามารถผันน้ำข้ามภูเขามาเนื่องจากปริมาณน้ำลดลง ก็จะได้มีน้ำในสระเก็บน้ำในไร่นา เพื่อที่จะได้ ปลูกพืชฤดูแล้งหรือว่าปลูกพืชหลังนา ซึ่งเป็น โชคดีว่าในปีนี้เนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดิน ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณขุดสระน้ำในไร่นาความจุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร ให้กับเกษตรกร ในพื้นที่โครงการจำนวน หนึ่งร้อยสระ ขณะนี้เนี่ยก็เร่งดำเนินการขุดสระก็จะทำให้ เกษตรกร หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยไร่ จะมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะมีน้ำในการทำนาปีมีสต็อกน้ำ สำหรับนาปี แล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยว นาปีแล้วเนี่ย ก็จะสามารถปลูกพืชฤดูแล้งปลูกพืชหลังนาได้ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในโครงการ ตรงนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ ทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนความทุกข์ยากของเกษตรกรในเรื่องการขาดแคลนน้ำทำการเกษตร ได้ใช้พระปรีชาสามารถของพระองค์พระราชทานโครงการพระราชดำริมาสู่พี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ปัจจุบันนี้ดำเนินการไปกี่กี่บ่อแล้วครับ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขุดแล้วนะครับก็จะเร่งในส่วนที่เหลือต่อไปเพื่อให้ทัน ในฤดูกาลเพาะปลูกปีนี้ครับ
เราขุดให้ฟรีไหมครับ
เอ่อราษฎรจะสมทบ มีส่วนร่วมสมทบ บ่อละ สองพันห้าร้อย บาท ครับ
นอกนั้นเป็นงบประมาณของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
ครับใช่ครับ
ทางจังหวัดมีนโยบายจะช่วยเหลืออีกไหมครับ
ก็ในส่วนนี้เนี่ยในงบปกติของกรมพัฒนาที่ดินก็จะจัดสรรมาทุกปี ทางอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทาง หน่วยงานชลประทานในพื้นที่ก็ของงบผ่านทาง โครงการ พระราชดำริสำนักงานกปร.ประจำปีและก็ถ้ามีความจำเป็นก็จังหวัดจะพิจารณา สนับสนุนงบยุทธศาสตร์จังหวัดก็จะใช้งบประมาณจากหลายส่วนเพื่อที่จะได้ กระจายสระน้ำเนี่ยในไร่นาให้ให้ทั่วถึงต่อไป
ขอบคุณครับ